<laughs> ฮะ จะเข้ามาปั่นอะไรอีก ไม่รู้ว่ายูโรเขาถ่ายละครหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะฮะ พี่หมูสวัสดีค่ะ อยู่กองปะเนี่ย พี่หมู <laughs> พี่ถั่วไม่ได้ปะพี่ถั่ว <laughs> เราจะฟอร์มนั้นไม่ได้ พี่ถั่วเดี๋ยวพี่ถั่วก็เจอละคิดถึงพี่หมูเหมือนกันค่ะ เป็นคนมีสเปคไหมคะ ไม่มีค่ะ จริงๆนะมันไม่ต่างตัว Good evening from Philippines Mabuhay สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนๆชาวลาวด้วยนะคะ พี่ยูโรอายุเท่าไหร่25ป่ะ <laughs> พี่ถั่วไม่ได้ พี่บิวกับพี่จินพูดถึงพี่พิงค์น่ารักมากเลย ใช่ แอบไปเห็นมา แต่ว่าไม่ได้เข้าไปดูหรอก แต่ว่าแบบว่า มีคนมาบอกว่า วันนั้นเขา reunion กันแล้วเราไม่ได้เข้าไป ก็แอบเสียดาย <laughs> พี่หมูอะไรอีกอะ <laughs> สเปคแบบพี่หมูเหรอ ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนะคะ แต่ว่าเคยออกอยู่ช่วงหนึ่งประมาณ1อาทิตย์แล้วก็เลิก <laughs> ก็แต่ว่ามันช่วงนั้นมันก็ดีมากเลยนะ เป็น1อาทิตย์ที่รู้สึกว่าสุขภาพดี แต่ว่าก็ไม่ได้ออกกำลังกายทุกคน เพราะว่ามันไม่ค่อยมีเวลาเป็นข้ออ้างเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่มีเวลาจริง <laughs> ไม่ลดน้ำหนักนะคะ ทางนี้มีแต่เพิ่มน้ำหนักครับผม <laughs> ใช่ค่ะ จะมีหนังค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ จะมีหนังค่ะบายดี สวัสดีค่ะ พี่จริงเขากินข้าวอยู่ปะคะ เมื่อกี้เขาบอก Hi สูง167ค่ะ สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ อากาศหนาวหายหนาวลงยังอะทุกคน แบบว่ากลับมาร้อนหรือยัง วันนั้นหนาวมาก ไปทำงาน แล้วก็แบบเตรียมเสื้อผ้าไป คือรู้ว่าที่โลนั้นมันร้อน เราก็เลยใส่เสื้อยืดกางเกงแบบขากล้วย ไม่ใช่ขากล้วยสิประมาณ4ส่วนไปก็แบบ ร้อนอะไรเงี้ย แต่พอไปปุ๊บ เอ้าวันนั้นหนาวจ้า หนาว หนาวสิ ปีนี้มีหนัง1เรื่องนะคะ แล้วก็มีละครอีก2เรื่องค่ะปีนี้ โอ๊ยแสบตา เนาะ ร้อนมากเลยเนาะ ไหนอะ ยังค่ะยังหนาวเหมือนเดิม โอ้ยดีจังเลยอะอยากหนาวบ้างอะหนาวไปวันเดียวเองอะ ร้องเพลงให้ฟังหน่อยค่ะเพลงอะไรอะทาลิปมันก่อนนะ เพราะว่าตอนนี้นั่งอยู่หน้าเครื่องสำอาง เฮ้ย เอ้ยไม่ได้ หนังเรื่อง ไม่แน่ใจว่าบอกชื่อเรื่องได้หรือยังอะทุกคน วันนั้นแบบจะถ่าย story ก็ถามเขาก่อนว่าแบบว่า สามารถลง story ได้หรือยัง
ฮัลโหล สวัสดีครับ
สวัสดีครับจอจมูใช่ค่ะจอจมู
อ้าวแป๊บนึงนะ ทำอะไรอยู่ครับ
ไลฟ์สดอยู่ค่ะ เฮ้ยเสื้อสวยอ่ะ สวัสดีค่ะ
เจ้าเหรอ
ไม่เสื้อที่พี่ใส่อยู่อ่ะสวยดี
เจ้าเหรอ
เฮ้ยได้เหรอ
ไม่ได้ดิ
เฮ้ย
อะไรไม่ได้บ้างวะสำหรับน้องพี่อะ
<laughs> สีอะไรบ้างอ่ะมีสีอะไรบ้าง
ของพี่เหรอของพี่มีสองสีมีสีนี้ก็สีดำ
ไม่ของพี่เองเหรอหรือว่ายังไง
ไม่พี่อุดหนุนคนที่รู้จักที่เขาแบบขาย
อ๋อเหรอ
เอาได้ เอาสีนี้หรือสีดำเร็วๆรีบๆตอบรีบๆตอบ อะไรนะ
สีดำสีดำ
โอเคครับโอเคครับแต่ตัวมันใหญ่มากเลยนะ
ได้สบาย
โอเคครับ
สีดำ
เป็นไงบ้างไหนเต้นให้ดูหน่อยสิเห็นในงาน meeting อ่ะ
<laughs> อย่าเลย
ทำไมอ่ะ
ไม่พี่จินต้องเต้นดิพี่จินไปเรียนมา
เอาเอ้ย โอนมาให้เราเลยนะ
เฮ้ยยินดีด้วยนะเรตติ้งมากเลย
เป็นไง อ๋อขอบคุณครับเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง meeting ครั้งแรก
ก็สนุกดีค่ะสนุกสนุกก็ได้ทำอะไร
นานไหม meeting นานไหม
ก็นานอยู่นะคะแล้วก็เริ่มตั้งแต่บ่ายก็เสร็จประมาณแบบ5 โมงเกือบ6 โมงเลยมีหลายโชว์ไงมีคนอื่นด้วย
อ๋อ
เราเอาบ้างดิ
ครั้งแรกเลยใช่ปะ
หนูเหรอครั้งที่สอง
ใช่หรือว่า
แฟนมีตครั้งแรกเป็นหนูเคยทำพี่โก้กับหนูไปครั้งหนึ่ง
อ๋อ โหชิลเลยดิ
เฮ้ยก็ไม่หรอกเนี้ยมันแบบมันมีร้องเพลงกับเต้นอะไรเงี้ยซึ่งเต้นอะไม่เคยทำที่ไหนเลยมีอันเนี้ยครั้งแรก
เออ โอ้โห special สุด
เออ เอาว่าลาเสาห้าไปไหนอะเซ็ตผมอะ
ๆไม่พี่ทาน้ำไอ้นี่ไง เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้อ่ะมันเป็นของเนี่ยของหมออ่ะ
อ๋อให้ผมหนาวเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันนี่ก็ทำไปก่อน
ไม่ได้ให้ผมหนา
แล้วอย่าง แล้วอย่างน้อยมันก็แบบ
บ้าง
อย่างน้อยมันก็แบบช่วยให้มันเป็นทรงได้ <laughs> แล้วตอนนี้ผมยาวไงผมยาวมาก
เออ อืม ไม่เคย
โอ้ ฮะแล้วตอนนี้ถ่ายละครเรื่องอะไรอยู่เรื่องเดียวกับพี่บูมใช่ไหมค่ายกาตนาเหรอมุมใหม่เหรอ
ใช่ใช่ได้มุมใหม่
อ้าวเจอพี่บ่าดิ
เออ
อืม
ใช่ไหม
อะไรนะครับ
เราเคยเล่นกับกันตนาด้วยใช่ไหมมุมใหม่
ใช่ใช่พี่บ่าน่ารักนะอยู่กับพี่บ่ามากๆระวังอ้วนนะ
เฮ้ยเฮ้ยร้าย
<laughs> ไม่ใช่พี่บ่าทำเค้กอร่อยมาก
ใช่วันนั้นน่ะพี่บ่าจะทำเค้กมาให้แต่ว่าหนูแบบว่า มีไอ้นี่อะไรนะติดธุระแบบไอ้นี่พอดีก็เลยอดกินเค้กพี่บ่าเลยพี่บ่าเดี๋ยวทำมาให้ใหม่กินทำมาให้ใหม่
อ๋อ ทำมาให้ใหม่ด้วย เฮ้ยพี่นิวหนวดมาแซวเหรอพี่นิวหนวดมาเลยมาจอยด้วยกันเลย แล้วถ่ายไปได้เยอะยังครับ
ยากเหรอคะ ก็ได้อยู่นะคะแต่ว่าก็ยังไม่ได้เยอะมากเหมือนเพิ่งเปิดแต่ก็ได้อยู่ค่ะ ได้อยู่ได้อยู่
พี่ออสดุไหม
ไม่นะ
ใช่เหรอปกติพี่ออสดุนะระวังนะ
จริงเหรอไม่ยังไม่เคยโดน
จริงเขาแค่ไม่ดุกับพิงพลอยหรือเปล่าระวังนะ
อะ
ระวังนะ
เราโดน เราโดนเหรอ
นะ
เราโดนเหรอ
โหเมื่อก่อนพี่ออสนี่ดุเลยนะ
เหรอ
บอกเลยดุมากเลยนะ ไม่เราโชคดีนะเนี่ยเจอพี่ออสไม่ดุอ่ะ
เอาแล้ว เว้ย <laughs> อาจจะยังไม่เจอช่วงหรือเปล่า
พี่แซวเล่น
เดี๋ยวเราไปพรุ่งนี้หนูไปถ่ายด้วย พรุ่งนี้
โอ้เรียบร้อยแหละ อันนี้คือเรื่องนี้เป็นยังไงอ่ะเรื่องนี้ดราม่าจ๋าเลยเหรอ
เคหาเหรอคะ
ใช่ที่ถ่ายกับพี่บูมอ่ะ
เคหาเนาะก็ มันก็แบบลึกลับลึกลับนิดนึงอ่ะเป็น feel แบบเหมือนเราเข้าไปเคหะที่แบบว่ามีความลึกลับเราก็ไปสืบสวนอะไรอย่างเงี้ย ก็ดัง
อืม
นะ
บูไหมบูไหมเราอ่ะบูไหมเราอ่ะ
แต่ก็
เพราะเราเห็น
บู๊ หนูก็คิดว่าแบบว่าอ๋อ character น่าจะเป็นแบบเด็กสาวอะไรอย่างงี้เออก็รู้แหละว่าแก่นแต่ไม่ได้คิดว่าจะบู๊ไงวันแรกบู๊เลยจ้ากับพี่โอ๊ต
อ๋อเออคุณดอนเขาบูด้วยนี่
เออ บู๊คุณดอนเลยวันแรกอ่ะ
เอาเหรอ
เออเป็นคู่หูกันเป็นเพื่อนสนิทกัน
เรียบร้อย
<laughs> เพื่อนเพื่อนกันเพื่อนเป็นนักมวยด้วยในเรื่องอาจจะไม่ต่อยมวย
ออกกำลังกายไงฟิตในห้องเอา เฮ้ยเหรอน้องพิงพลอยตาบวมเหรอมีคนบอกน้องพอตาบวม
อืม หรอไฟหรือเปล่าเออมั้งไม่รู้ดินอนเยอะมั้งวันนี้
นอนเยอะ โอ้เราไลฟ์ด้วยกันสองคนอย่างนี้คือเจด้ากับปาแปงต้องมาแล้วอ่ะเอาจริงๆ
เออมาไหมอ่ะเดี๋ยวยังไม่เห็นเข้ามาเลย
คนปาแปงเขาแบบ เฉิดฉายมากเลยนะบอกเลย
ยังไงอ่ะยังไม่เห็นพี่แปงเลย
สีดำนะสีดำนะแต่พี่เดี๋ยวนึงนะพี่ขอดูก่อนนี่มันจะเห็นเสื้อผ้าอะไรของพี่วันเนี้ย
วันนั้นน่ะ
มีแต่รกๆทั้งนั้นเลยห้องหามุมก่อน
เจอแบบนะไม่รู้ว่า ว่างไหม
ตัวนี้นะพิงพลอย
ได้ได้ได้ เออเลิศ
ครับ ผมไม่ได้เจอเลยอ่ะสรุปได้ไปหาอาไหม
นี่อะไร ยังเลยยังไม่ได้หยุดเลยอ่ะ
เออเหมือนกันเลย
โอ
ไปแล้วบอ้กนะไปแล้วบอกนะไปแล้วบอกนะ
เออได้ได้ได้
แล้วคุณแม่คุณพ่อเป็นไงบ้าง
ตอนนี้ ทุกคนว่าหนูคือใครใน TikTok ตอบมาค่ะ
เจ้าแม่ TikTok อ่ะเนี่ยที่ผมคุยกับเจ้าแม่ TikTok อ่ะเนี่ย
เออพี่สวัสดีค่ะ พี่จินว่างนะรับจ้างไลฟ์
โอ้พี่สุอย่าแซวดิเนี่ยพอไลฟ์บ่อยก็แซว
มีคนถามว่า TikTok พี่จินอะไรคะ
โอ้โหจำไม่ได้ดิ JORNOR
ดาว
624มั้ง
นะ เขาเขียนดาวติ๊กอันนี้เขาเขียนว่าดาว
อะไรนะ
TikTok นะ
ใครผมหมอ
แต่ถึงฐาน
คุณดิคุณน่ะดาว TikTok ผมต้องไปดูแล้วแหละคุณทำอะไรคุณเต้นไว้หรอ
ดาว TikTok เบอร์หนึ่งเลยจ้ะเขาเขียนอวยมาก
แล้วผมได้ reference แล้ว
ลอง ลองดู TikTok ผมก่อน
คือยังไง
เล่นมานานแล้ว
ผมว่าผมต้องใส่ฟิลเตอร์บ้างแหละ
เอ้ยไม่ต้องใส่หรอก
ไม่อ่ะ ไม่คืออะไรอ่ะ
เออ
เฮ้ย
เออ
มันไม่เลื่อนเลยอ่ะ นี่ผมแบบใส่ ฟิลเตอร์
นั่งค่ะก็ปางเนี่ยเหลืออีกคิวหนึ่งก็จะปิดแหละ ใช่
ฮอตเกินน้องผมอ่ะ
เฮ้ย ตกใจเห็นว่าบิวไรยองค์ <laughs> เริ่มติดตามคุณหนูก็คิดว่าบิวมาอ๋อน่าจะเป็นแบบว่าของ PPFC
ทุกคนผมอะไรนะ
ว่าวันนั้น คนมาไม่ได้